โลกกับภาวะ ขาดแคลนอาหารนะคะกำลังระบาดไปทุกเรียกว่าภูมิภาคเลยนะคะ
เขาถือว่าเรื่องของ ปากท้องเนี่ย
ค่ะ
เป็นหนึ่งในไม่กี่สาเหตุที่อาจจะโค่นล้มไม่เพียงแต่รัฐบาลนะแม้กระทั่งพรรคคอมมิวนิสต์จีนเลย
ค่ะ หลายล้านคนกำลังไม่มีอาหารทานถามว่าปัญหานี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรและเราจะร่วมแก้ไขหรือมีแนวทางออกอย่างไรนะคะวันนี้ The Farmer ค่ะยังอยู่กับดร.ไพจิตรค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ทุกคนกำลัง กังวลใจหนักมากกับเรื่องการขาดแคลนอาหารอาจารย์ตรงนี้มันมีมิติยังไงแล้วมันสาหัสหรือว่ามันแย่ขนาดไหนบ้างคะอาจารย์
ครับโดยเฉพาะยิ่งกรณีของจีนเนี่ยเขาถือว่าเรื่องของ ปากท้องเนี่ย
ค่ะ
เป็นหนึ่งใน ไม่กี่สาเหตุที่อาจจะโค่นล้มไม่เพียงแต่รัฐบาลนะแม้กระทั่งพรรคคอมมิวนิสต์จีนเลย
ค่ะ
เพราะเขา มีจำนวนประชากรมากนะจีนเขาใหญ่กว่าเราประมาณสัก18เท่า
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ย เขาต้องใช้พื้นที่เพียงไม่ถึง1ใน3เพื่อเลี้ยงคน 1,400 ล้านคน นะเฉพาะคน 1,400 ล้านคนก็มากกว่าเราต้อง20เท่าแล้ว
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นในเชิงสัดส่วนเนี่ย เขาต้องแบกรับภาระพื้นที่ต่อหน่วย นะครับ ต่อจำนวนประชากรที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับตอนนี้พอไปพึ่งพาต่างประเทศ
สูงเลย
ปัญหามันก็ซับซ้อนมากขึ้นเช่นเราได้ยินข่าวสงครามการค้า
ค่ะ
หรือสงครามรัสเซียยูเครนนี่ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเพราะจริงๆแล้วจีนเขาก็ซื้อหาสินค้าเกษตร
ค่ะ
นะครับจากทั้งรัสเซียและยูเครนในอีกส่วนหนึ่งโดยเฉพาะยิ่งยูเครนซึ่งเขา
ข้าวสาลีอะไรตางๆใช่ไหมคะ
พว่กข้าวสาลีเมล็ดพันธุ์พืชอะไรต่างๆพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับพื้นที่เพาะปลูกในยูเครนมันไม่สามารถเพาะปลูกด้านรบกันเนี่ยถูกไหมไม่มีใครอยากออกไปโทษนะทำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพาะปลูกนะดำดินในช่วงอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
ลักษณะแบบนี้เองเนี่ยมันก็สร้างแรงกดดันเพิ่มมากขึ้นเพราะมันทำให้ supply chain เหล่านี้
ค่ะ
นะมันอาจจะขาดสะบั้นลงนะดังนั้นพอเกิดเป็นแบบนี้ปุ๊บเขาก็เริ่มคิดกลับกันแล้วว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นการเพิ่มผลิตภาพก็เป็นส่วนหนึ่ง กำหนดเป็นนโยบายนะ
อืม ค่ะ
อยากที่จะยังไม่ต้องพูดถึงประเด็นคุณภาพเอาปริมาณนั่นพอแล้วกัน
ค่ะ
ทำไงจะพึ่งพาอาหารภายในประเทศ
ค่ะ
นะให้ได้มากที่สุดทำไงผลผลิตต่อไร่จะเพิ่มสูงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะเขาอยากเห็นระดับการพึ่งพาแบบ 100% เป็น self sufficiency ของเขาแต่แน่นอน
ค่ะ
จีนเนี่ยเขาเพาะปลูกอะไรหลายอย่างนะได้มากที่สุดอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่เนื่องจากจำนวนประชากรเขาเยอะเพราะฉะนั้นเขาก็ยังคงต้องนำเข้า
ค่ะ อืม
นะในสัดส่วนที่ค่อนข้างสูง
ผลผลิตอะไรในไทยที่มันเป็นตลาดสำคัญในจีนอยู่คะถ้าไม่นับทุเรียนนะคะหลายคนอาจจะแบบอุ้ยมีทุเรียนปิ๊งขึ้นมาแต่ความจริงแล้วอะค่ะเขาต้องการอะไรจากไทยบ้างคะ
ครับ เริ่มตั้งแต่ข้าวมาว่าเราพูดถึงเกษตรกรนะภาคการเกษตรเราก็ข้าวมาก่อนเลย
ค่ะ ค่ะ
จีนก็ยังต้องการนำเข้าข้าวนะอยู่ทุกปี ผลไม้
ค่ะ
นะประเทศไทยเนี่ยลงมาต่ำ ก็จะสามารถเพาะปลูกผลไม้เมืองร้อนได้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจีนทำได้จำกัดมาก
อืม
อาจจะมีพื้นที่ทางตอนล่างหรือแถวเกาะไหหลำ
ค่ะ ค่ะ
ที่อาจจะเพาะปลูกผลไม้เมืองร้อนคล้ายๆของเราได้บ้าง
อืมค่ะ
นะแต่ถ้าเราดูผลผลิตดูรสชาติดู มิติในเชิงคุณภาพแล้วเนี่ยผมคิดว่าประเทศไทย
ของไทยก็น่าจะยังครองใจเขาอยู่
ค่อนข้างดี นะครับทุเรียนก็ยังเป็นสิ่งที่อยู่ในใจนะของชาวจีนนะ
ค่ะ โอ้โห ฟังแบบนี้แล้วเกษตรกรก็คือเขาบอกพี่น้องคนไทยก็มีโอกาสมีความหวังมากๆภาคเกษตรไทย
ครับ
จะแทรกซึมจะเข้าไปสู่กระบวนการ support เรื่องความไม่มั่นคงทางอาหารจีนในครั้งนี้ได้ยังไงคะ
โอ้เราสามารถทำได้ผมในระดับนโยบายเนี่ยผม เคยพูดคุยกับผู้ใหญ่แล้วก็เคยเสนอว่าจริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยควรเสนอตัวว่าจะไปเป็นส่วนหนึ่งของ supply chain ของระบบ
อืมค่ะ
นะทางด้านสินค้าเกษตรและอาหาร
ค่ะ
ให้กับจีนคือเป็นพันธมิตรสำคัญเลย
ค่ะ
ว่าง่ายๆอย่างน้อยคุณมีตลาดใหญ่ของโลกเราอยู่ตรงนี้นะครับ ต้นทุนโลจิสติกถ้าพื้นที่ใกล้กันเนี่ยมันก็จะถูกตอนเหมือนก็ถูกเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวจีนก็จะสามารถซื้อหาสินค้าเกษตร
ค่ะ ค่ะ
นะของไทย
ค่ะ
ด้วยต้นทุนค่าใช้จ่ายที่ถูกด้วยเช่นเดียวกัน
แต่สำคัญที่สุดคือคุณภาพอาจารย์ค่ะคือเราเห็นการเติบโตทางเศรษฐกิจเยอะมากเราเห็นเขาเรียกว่าไลฟ์สไตล์คนที่ในประเทศจีนเนี่ยเรียกว่าเป็นคนที่มีฐานะดีขึ้นเรื่อยๆคุณภาพสินค้าเราควรจะไป
ครับ
match กับตรงกลุ่มไหนแล้วมันมีโอกาสตรงด้านบนยังไงบ้างไหมคะ
ครับ จีนตอนนี้เขากำลังขยับคนที่อยู่ระดับล่างเนี่ยขึ้นไปสู่ระดับกลางแล้วพื้นที่ระดับคนกลางตอนกลางเนี่ยก็คือคนชั้นกลางเขาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก2เท่าตัว
ค่ะ อ่า
นะเรากำลังพูดถึงคนชั้นกลางที่มีจำนวนมากกว่า สหรัฐอเมริกาวันนี้สักเกือบ3เท่าตัวนะ
โอ้
คือ800ล้านคนเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะต้องเปลี่ยนวิธีคิด นะอย่าไปคิดทำธุรกิจกับจีนค้าขายกับจีนแบบระยะสั้น
ค่ะ อืม
ตีหัวเข้าบ้านขายไปนะไม่สนใจคุณภาพ
ค่ะ
เราต้องคิด ขายแบบขายคนรวย
ค่ะ
นะขายแล้วให้มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น
ค่ะ
สร้างแบรนด์อันนี้สำคัญมาก
อา
ผมยังไม่ค่อยเห็นผลไม้ไทยยกตัวอย่างผลไม้ไทยนะ
ค่ะ
ลงลึกถึงระดับการสร้างแบรนด์คือคนจีนมาบอกทุเรียนรู้ว่าทุเรียนไทยดีแต่ยังไม่แยกว่าทุเรียนยี่ห้อไพจิตรยี่ห้ออะไรอย่างเงี้ยยังไม่ไปขนาดนั้น
อ้าวอุ๊ยงั้น ยี่ห้อ The Farmer ต้องมีโอกาสแล้วอาจารย์
ครับ ครับลักษณะแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าผู้ประกอบการเราต้องทำ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะต้องทำการตลาดอย่างสร้างสรรค์
อา
ให้มากขึ้น
ค่ะ
คือจีนเนี่ยเขามีเทศกาลมี วัฒนธรรมที่เป็นของเขาถ้าเราสามารถเบลนเอา
ค่ะ
สินค้าเกษตรของเรานะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ในวิถีชีวิตของเขาได้
ค่ะ
โอกาสทางการตลาดจะมหาศาล
โอ้โหฟัง
เพราะเวลาซื้อแบบซื้อด้วยอารมณ์นะ
อ่า
เวลาเทศกาลเวลาต่าง
มันดูสนุกสนาน
ใช่อะมันซื้อด้วยอารมณ์เขาก็จะไม่สนใจเรื่องราคา
จับจ่ายใช้สอยค่ะ ค่ะ
ยิ่งเรามีแบรนด์ด้วยอะต่อไปเขาซื้อเพื่อไปฝากกันซื้อเพื่อไปโชว์กัน
ค่ะ ถ้าเกษตรกรกำลังฟังอยู่พี่น้องสายหลายสวนบอกอุ๊ยฉันอยากจะส่งไปบ้างเรามีหน่วยงานภาครัฐตรงไหนหรือว่าในทางสมาคมของอาจารย์เชื่อมโยงตรงนี้กับเกษตรกรไปอยากจะไปเปิดตลาดไปอีเวนท์ที่อาจารย์พูดถึงเมื่อกี้มันทำได้ไหมคะ
ครับในส่วนหน่วยงานภาครัฐเนี่ยแน่นอนเรื่องของ สินค้าเกษตรเรามีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะเรามีกระทรวงพาณิชย์โดยเฉพาะยิ่งกรมส่งเสริมการส่งออกนะครับที่
ค่ะ ค่ะ
ตอนหลังเรามาเรียกว่าเป็นกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ
ค่ะ
นะครับทำหน้าที่ลักษณะแบบนี้อยู่นะครับขณะเดียวกันแน่นอนหน่วยงานที่ผมไปช่วยงานอยู่อย่างหอการค้าไทยในจีน
ค่ะ
หรือสมาคมส่งเสริมการลงทุนและการค้าไทยจีน
ค่ะ
นะครับก็ยินดีให้คำปรึกษานะอำนวยความสะดวกหรือแม้กระทั่งจัดกิจกรรมนะที่จะเป็นประโยชน์
อืม ค่ะ
ตลอดทั้งปีเรามีกิจกรรม นะครับยิ่งตอนนี้นะเป็นยุคหลังโควิดแล้วด้วย
ค่ะ
นะทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิม
โอ้อาจารย์ให้ข้อคิดไว้น่าสนใจมากๆเลยค่ะวันนี้ถ้าสร้างมูลค่าสร้างคุณค่าเพิ่มแล้วก็ดูเรื่องของโอกาสในทางการตลาดในการสร้างแบรนด์ต่างๆเหล่านี้นะคะก็จะทำให้เราสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนวันนี้ The Farmer ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ